สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 20 Thailand Wiz ช่องที่รวมเรื่องราวยานยนต์ทั้งใหม่และเก่าที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกไม่ว่าจะเป็นรถบ้านรถซิ่งรถหรูรถกระบะหรือรถเล็กสไตล์ญี่ปุ่น วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถคันเล็กที่โด่งดังมากในญี่ปุ่น และมีแฟนๆชาวไทยให้ความสนใจไม่น้อยกับ Honda NBOX รุ่นปี 2025 ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการ Honda NBOX ปี 2025 มาพร้อมการปรับโฉมใหม่ ที่เน้นความเรียบง่าย และโมเดิร์นในสไตล์ญี่ปุ่น แท้ๆ ด้วยรูปลักษณ์ที่ยังคงเอกลักษณ์ของรถเคกาอย่างชัดเจน ทั้งดีไซน์ที่เป็นทรงกล่องสูง หลังคาเรียบตัดขอบให้ดูทันสมัย และเรียบหรูเส้นสายรอบตัวรถดูสะอาดตาและมีความมินิมอลมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ เป็นแนวนอน พร้อมโลโก้ H โครเมียมทรงเรียบกันชน หน้าและท้ายออกแบบใหม่ ให้เข้ากับตัวรถแบบ Seamless ในส่วนของไฟหน้าเป็นแบบเลดทั้งชุด พร้อม Daytime Running Light และระบบเปิดปิดอัตโนมัติไฟท้ายเลดดีไซน์แนว ตั้งแบบยาวที่เป็นเอกลักษณ์ของ NBOX สร้างความโดดเด่น ไม่ซ้ำใครแม้จะเป็นรถคันเล็กแต่มีล้ออลลอยขนาด 14 นิ้วดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้นตัวถังภายนอกมีให้เลือกมากกว่า 8 สี โดยมีสีพิเศษแบบทูโทนให้เลือกหลายแบบเช่นหลังคาขาวตัวรถเขียวมิ้นท์หรือหลังคาดำตัวถังสีชมพูอ่อน ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบในกลุ่มผู้หญิงญี่ปุ่น และกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ชอบความน่ารัก เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร Honda NBOX 2025 จะพบกับการออกแบบที่เน้นความโปร่งโล่ง และใช้งานง่ายตามแบบฉบับของ Honda ด้วยภายในที่สูง และก่อว้างเกินค่าสำหรับรถไซส์เล็กเบาะนั่งสามารถปรับเอนและพับได้หลากหลายรูปแบบเพื่อรองรับการใช้งานทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นขนของหรือโดยสารคนหลายคนพื้นที่ด้านหลังกว้างพอสำหรับใส่รถเข็นเด็ก กระเป๋าเดินทางหรือแม้กระทั่งจักรยานพับ แผงคอนโซลหน้าดีไซน์เรียบและใช้งานง่าย พร้อมหน้าจออินโฟเทนขนาด 9 นิ้วแบบสัมผัสที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีช่องเสียบ USB-A และ USB-C ระบบปรับอากาศแบบดิจิทัล เบาะนั่งหุ้มผ้าคุณภาพสูงมีให้เลือกหลายสีตามสไตล์การตกแต่งภายในของแต่ละรุ่นย่อยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านตกแต่งด้วยวัสดุ soft touch เครื่องยนต์ของ NBOX 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน ขนาด 660 cc แบบ 3 สูบ SOHC ที่ให้กำลังสูงสุด ประมาณ 58 แรงม้า และแรงบิด 65 นิวตันเมตรทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ได้รับการปรับปรุงให้ขับขี่นุ่มนวลยิ่งขึ้นมีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน4ล้อในบางรุ่นระบบกันสะเทือนหน้าแบบแม็กเฟอร์สันสัตและด้านหลังแบบทอร์ชั่นบีมเน้นความนุ่มนวลและเก็บแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนนได้ดี นอกจากนี้ยังมีรุ่นเทอร์โบที่เพิ่มพละกำลังขึ้นเป็น 64 แรงม้า พร้อมแรงบิดที่สูงขึ้น ทำให้การขับขี่ทางไกลหรือขึ้นเขาทำได้ดีขึ้น โดยไม่เสียความประหยัดน้ำมัน โดยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 23 ถึง 27 กิโลเมตรต่อลิตรตามมาตรฐาน J408 ของญี่ปุ่น ซึ่งถือว่าประหยัดมาก ระบบความปลอดภัยของ Honda NBOX ปี 2025 จัดเต็ม ด้วย Honda Sensing เวอร์ชันล่าสุด ที่ประกอบด้วยระบบช่วยเบรก อัตโนมัติระบบเตือนการชน ด้านหน้าระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน พร้อมช่วยดึงกลับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน